เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ 19 กันแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับ part นี้ผมจะมาสร้างฟาร์ม Creeper นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเตรียมแมวมาไว้ก่อนนะ เตรียมเยอะไปหรือเปล่า โอเค ก่อนอื่นเลยผมก็ได้เตรียมพื้นที่ที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะสร้างฟาร์ม Creeper ไว้ ตรงนี้นะครับ นี่ ก็ เตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็หิน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเอาหินออกมาสักนิดนึงก่อน โอเค แล้วก็ soul sand นิดนึงนะ ก่อนอื่นเลยก็ เอาเป็นตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่ วาง 1 2 3 4 5 โอเค 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 โอเคนะครับ ก็ จะเป็น ประมาณนี้นะ แล้วก็วาง soul sand ไว้ตรงกลางไปเลยนะ ชึบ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  โอ เค แล้วก็ต่อมาด้านมุมตรงนี้ 1 2 3 4 โอเค แล้วก็ ตรงนี้ 1 2 3 1 2 3 โอเคนะครับ แล้วก็ด้านนี้ด้วย 1 2 3 4 แล้วก็ 1 2 3 1 2 3 โอเค ทุกด้านเลยนะครับ 1 2 3 4 ชึบชึบชึบ โอเค อีกด้านหนึ่งนะ ชึบชึบชึบ ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ปิดไปเลยนะ ชึบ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  ชึบ โอเค โอเค ได้ประมาณนี้แล้วนะ เดี๋ยว เอาไม้กระทาวิเศษออกมาแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ชึบ โอเค เดี๋ยวก่อน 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 โอ เค ประมาณนี้ ก็วางพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ ขอบด้านข้างตรงนี้ นี่ ทำมาแบบนี้ก่อน ชึบ ชึบ ตรงนี้ทุบออกนะ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่วางขอบแบบนี้เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ทำสูงขึ้นไปอีก นะ สูงขึ้นอีก1บล็อก โอเค แล้วก็ด้านนี้ด้วย ชึบ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ อ่ะ หลังจากสูงแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ขอทุบตรงนี้ออกแป๊บหนึ่ง แล้วก็คราฟ trapdoor นะ ไม่รู้ว่าไม้แค่นี้จะพอไหมนะครับ ในการ craft trapdoor ชึบ craft ออกมาก่อน น่าจะไม่พอนะ อ่ะ เดี๋ยวลองเอาไปวางดูก่อนนะ ตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้จะเอาแมวมา นั่งตรงนี้นะ อ่ะ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็วางเป็นแบบนี้ไปเลย ชึบ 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 โอเค อ่ะ ชึบ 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 โอเค เดี๋ยวเอาท็อตมาปักด้วยนะ เดี๋ยวกัน monster เกิด ท็อต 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 อยู่ไหนเอ่ย โอเค ได้ท็อตละ อ่ะ เดี๋ยวปักท็อตไว้ก่อนนะ โอเค แล้วก็มาครับ พรมนะ ครับ พรมมา ประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะ 45 อันน่าจะพออยู่มั้งนะครับ อ่ะ ชึบ โอเค ผมก็จะวาง ตรงนี้ ชึบ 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 โอเคนะ ผมจะวางแค่นี้พอนะ แล้วก็ ตรงนี้ด้วย ชึบ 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 โอเค ทุกด้านเลยนะครับ วางพรมไปเลย นี่ โอเค แล้วก็ด้านนี้ด้วย ชึบ ชึบ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาครับ trapdoor แป๊บหนึ่งนะ โอเค แล้วก็มาเริ่มวาง trapdoor กันเลยนะ ชึบ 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 โอเค หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ แล้วก็ด้านนี้ด้วย วาง trapdoor ไปเลยนะ อ่ะ ชึบ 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 โอเคนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ เหลืออีกด้านหนึ่งตรงนี้ วาง ชึบ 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 โอเค แล้วก็ ค่อยๆวาง ชึบ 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 โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปักท็อตไว้ด้วย นี่ ชึบ ชึบ โอเค แล้วก็ ต้องคราฟป้ายมาด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวคราฟป้ายมาก่อน ป้าย ไม้สติ๊กมีอยู่นะ โอเค อ่ะ ป้ายแค่นี้น่าจะพออยู่มั้ง เดี๋ยว โอ้โห ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วด้วยนะ เดี๋ยววางป้ายก่อนนะ ป้ายก็จะวางตรงนี้เลย ชึบ นี่ โอเค แล้วก็ด้านนี้ด้วย วางทุกด้านไปเลยนะ ป้าย ตรงนี้ ชึบ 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 โอเค ชึบ โอเค นะ อีกด้านหนึ่ง ชึบ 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 ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอาแมวมาไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอาน้องแมวมาไว้ตรงนี้ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอนอนก่อนดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ก็ สำหรับตอนนี้ชั้นแรกตรงนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ ทำอีกชั้นหนึ่งนะครับ 1 2 โอเค ขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่ วางขอบใหม่ ชึบ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็ปิดด้านบนตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแมวมาวางไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปขนย้ายแมวก่อนนะครับ ชึบ เดี๋ยวไปเริ่มขนย้ายกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะครับ ก็ แมวตัวแรกก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ชึบ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ย้ายแมวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ขนย้ายแมวก็เอามาวางไว้ตามจุดเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ต่อมานะครับ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนก่อน ขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้จะปิดล้อมไปก่อนนะ ชึบชึบชึบ โอเคนะครับ โอเค จึ๊บ นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำสูงขึ้นไปสักประมาณ 10-20 บล็อกนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาสูง พอสมควรนะ แล้วก็ตอนนี้ไม้กายสิทธิ์พังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขอไปคราฟไม้กายสิทธิ์ใหม่นิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ ไม้กายสิทธิ์ก็คราฟอันใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในกล่องมีเหล็กไหมเอ่ย เหล็กเหล็กเหล็ก โอเค ในกล่องไม่มีนะ เดี๋ยวไปเอาเหล็กตรงฟาร์มเหล็กตรงนู้นนิดนึงนะครับ ชืบ ชืบ โอเค นะครับ โอ้โห เหล็กเยอะมาก เอามาสัก ประมาณนี้ น่าจะพออยู่มั้งนะครับ โอเค กล่องนี้ก็ โอ้โห เหล็กเยอะเกินนะครับ ก็ฟาร์มเหล็กก็ทำงานแค่4ฟาร์มนะครับ 2ฟาร์มตรงนี้ผมยังไม่ได้เอา NPC มาใส่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฟาร์มเหล็ก โอเคนะครับ ก็มาถึงฟาร์ม creeper เป็นที่เรียบร้อยละนะครับ เหล็กตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะ จะ craft เป็น ลูกกรงเหล็กตรงนี้นะครับ craft มา ชึบ โอเค ประมาณนี้พอ แล้วก็เอาไม้ออกมาจะ craft เป็น hopper นะครับ hopper เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นต้อง craft เป็นกล่องก่อน ชึบ กล่องประมาณ 1 2 3 4 5 5 อันพอ แล้วก็ craft กล่องเพิ่มอีก ครับมา 11 โอ้โห เกินมากล่องหนึ่ง เดี๋ยวเก็บไว้นิดนึง แล้วก็ craft hopper แค่ 5 อัน ชึบ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม้เก็บไปเลยนะครับ ไม้ เอาน้ำ แล้วก็ โอเค กระจก โอเค ตรงนี้ไม่มีกระจก เดี๋ยวไปดูกระจกตรงนี้นิดนึงนะ ว่ามีกระจกไหม กระจกตรงฟาร์มเหล็กมีไหมเอ่ย โอเค มีอยู่นะครับ ประมาณนี้พอ ชึบ โอเค ผมไม่ได้ใช้แล้วนะ เก็บพรมไป แล้วก็ soul sand เก็บไป trapdoor นี้ก็เก็บไปเลยนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ โอเค ขึ้นมาตรงนี้ โอเคนะ ขึ้นไปด้านบนกันเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยว ทำสูงอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ ชึบ ชึบ โอเค ชึบ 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 อ่ะ สูงประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ ไม้กายสิทธิ์เก็บไปเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขอปิดไปก่อนนะครับ ชึบชึบชึบ ชึบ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  เดี๋ยวต้องขอวางน้ำตรงนี้ก่อน ชึบปึ๊บ ชึบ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  อ่ะ วางน้ำ โอเค หลังจากวางน้ำตรงนี้เสร็จแล้ว ด้านข้างตรงนี้ ชึบ เดี๋ยวก่อนนะ วางแบบนี้ก่อน โอเค แล้วก็ ตรงนี้จะวางเป็นนี่ ลูกกรงนะ ชึบชึบ โอเค เอาลูกกรงมาวางแบบนี้ ชึบ ชึบ เดี๋ยวก่อนนะ ต่อลงไปด้านล่างยังไงดี โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อพื้นที่ตรงนี้ ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ วางบล็อกไปเลยนะครับ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอวางบล็อกตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน ชึบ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  โอเค แล้วก็เดี๋ยวต่อบล็อก เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ ชึบชึบชึบ โอเคนะครับ วาง ชึบชึบ ชึบ โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ ชึบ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  เดี๋ยวตรงนี้ต้องเอาป้ายมาติดไว้ตรงนี้นะครับ ลงไปเอาป้ายแป๊บหนึ่งนะครับ ป้าย เดี๋ยวครับ ป้ายขึ้นมาใหม่ก็ได้นะ โอเคนะครับ ก็ขึ้นมาด้านบนตรงนี้ ก็ทำการวางกล่องไปก่อนเลยนะครับ ชึบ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  ชึบ โอเค แล้วก็ตามด้วย hopper นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ 5 โอเคนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระจกนะครับ หนึ่ง สอง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะวางเป็นแคมป์ไฟนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวก่อนนะ ขุดเข้าไปแป๊บหนึ่ง ตรงนี้จะวางเป็นป้ายนะครับ เอาป้ายวางไว้ตรงนี้ ชึบ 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 โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กระจก ปิดไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อขึ้นไปนิดนึง อ่ะ ขึ้นมาด้านบนนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ทำสูงขึ้นอีก ชึบชึบชึบ โอเค สูงขึ้นอีก 2 บล็อกนะครับ อ่ะ 1 2 โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็ ทำการขุดออกเลยนะครับ นี่ ชึบ เดี๋ยวก่อนนะ ขอขึ้นแป๊บหนึ่ง อ่ะ ขุดบล็อกออกไปเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ ผมขอวางเป็นกระจกก็แล้วกันนะครับ ถ้า creeper ไหลขึ้นมาเดี๋ยวก่อนนะ หรือว่าจะทำสูงขึ้นอีกบล็อกหนึ่ง ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่ะ ชึบ โอเค อ่ะ เก็บลืมนะครับ ก่อนที่จะวางกระจก เดี๋ยวขอลงไปด้านล่างก่อนดีกว่า ชึบ ลงมาด้านล่างตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวทุบตรงนี้ออกก่อน นี่ ทุบออกให้หมดเลยนะ โอเค นับ แล้วก็นับ ขึ้นไปด้านบนเหมือนเดิมนะ โอเคนับ มาถึงตรงนี้นับ ก็ทำการทุบออกไปเลยนะ บล็อกตรงนี้ที่อุดไว้ตอนแรกนะครับ นี่ ชึบ นี่ ทุบ ทุบ ชึบ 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 โอเค แล้วก็ด้านนู้นด้วย ตรงนี้ ทุบออก ทุบออก แล้วก็ขึ้น ขึ้น ขึ้น โอเคนะ ขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยว ตรงนี้ก็ปิดไปเลย ชึบ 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 อ่ะ นับ เดี๋ยวก่อนนะ ไปเอาสลายก่อน สาหร่าย สาหร่าย โอเค แล้วก็ผงกระดูกมานะ เตรียมผงกระดูกไว้เลยนะ อ่ะ เอาสาหร่ายมา ปลูกไว้ ด้านนี้ ชึบ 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 แล้วก็ด้านนี้ ชึบ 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 นะ มันก็จะเป็นฟองแบบนี้นะครับ แล้วก็ ต่อมาก็เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอทุบทางมาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ต่อมาก็ทำการปลูกสาหร่ายให้มันขึ้นไปด้านบนสูงขึ้นไปด้านบนตรงนู้นเลยนะครับ อ่ะ เอาละครับก็นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมใส่ bone meal ที่สลายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ต่อมาก็ทำการทุบสลายตรงนี้ออกให้หมดไปเลยนะครับ ทุบออกไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็ต้นนี้ทุบออกไป โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวค่อยลงมาใหม่นะ ต้องขึ้นไปดูด้านบนก่อนนะครับ ว่ามันจะโอเคไหมนะ โอเคนะครับ ด้านบนตรงนี้ ตรงนี้เป็นน้ำ infinity ไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวมาแก้น้ำด้านบนตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ น่าจะได้ประมาณนี้แหละนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้ทำการปิดไปเลยนะ ชึบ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  แล้วก็เอากระจกมานะครับ กระจกด้านบนตรงนี้ปิดไปเลย ชึบ หลังจากปิดกระจกตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วมั้งนะครับ ตรงนี้ ก่อนอื่นเลยลงไปด้านล่างก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้ลืมวางแคมป์ไฟนะ วางแคมป์ไฟก่อน โอเค แล้วก็ทำการลงไปด้านล่าง ชึบ โอเคนะ ขั้นตอนนี้มันก็จะเสี่ยงหนึ่งนิดนึงนะ เดี๋ยว ขึ้นไปด้านบนก่อน ขั้นตอนนี้ก็ทำการดับไฟนะ ชึบ ชึบ โอเคนะครับ นี่ เข้ามาตรงนี้ ต้องมาดับไฟเอาท็อตตรงนี้ออกให้หมดนะครับ อ่ะ ทุบไปเลย ทุบไปเลย อ่ะ เก็บลืมนะ ทุบแล้วก็ต้องอุดไว้นะ อ่ะ อุด ชึบ ทุบ แล้วก็อุด อันนี้น่าจะอันสุดท้ายละ ทุบออกไป โอเค แล้วก็ปิดไปเลยนะ แล้วก็มาชั้นนี้ ชึบ ชึบ โอเค ทุบท็อตออก ชึบ ชึบ อันสุดท้าย ชึบ โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปก่อน เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็ต้องทำที่ AFK ด้วยนะครับ ทำที่ AFK ด้านบนนะครับ อ่ะ ขึ้น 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 ขึ้นมาก่อน แล้วก็ เดี๋ยว โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอวางสูงขึ้นไปก่อนนะครับ ชึบชึบชึบ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็วางสูงขึ้นไปน่าจะสักประมาณ108บล็อกนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ มาดูซิว่า creeper จะเกิดไหมเอ่ย ชึบ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นมาดู ชึบ โอเคนะครับ creeper เกิดนะครับ นี่ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวกลับมาบ้านตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ มาครับ พลุนิดนึงนะ ตอนนี้เราไม่มีพลุนะครับ เดี๋ยวเอา นี่ เอาอ้อยออกมานะครับ ทำเป็นกระดาษนะฮะ ลงไปด้านล่าง ชึบ โอเค ครับ พลุออกมานะครับ ประมาณนี้ ชึบ โอเค แล้วก็เก็บกระดาษไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็จุด FK ตรงนี้ผมก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้พอนะครับ เดี๋ยวลงไปด้านล่างกันเลยดีกว่า ชึบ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  โอเค โอ้ creeper เกิดเยอะมาก gunpowder ก็ได้มาเยอะพอสมควรนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับฟาร์ม creeper ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ โอเค บ๊ายบายนะครับ